สวัสดีนะคะ นี่เป็นคลิป Random นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าช่วงเนี้ยคนที่แบบ เข้ามาดูเนี่ยก็คือทำอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะรุ่งนะ แต่ว่าการที่เราทำอะไรรุ่งขนาดเนี้ยจะมีคนมาคอยดึงคอยตัดขาเราหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกัน คนที่มีพลังงานของทั้งพระอาทิตย์แล้วก็ทั้ง เอ่อดวงจันทร์เนี่ย คือพูดง่ายๆว่าคนคนนี้ในช่วงกลางวันเนี่ย ก็เป็นคนที่มีลักษณะที่แบบ active มากๆ พูดง่ายๆว่าไม่สามารถที่จะทำสิ่งเดียวหรืออาชีพเดียวได้ แต่มักจะหยิบจับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอยู่ตลอดเวลา ต้องบอกลักษณะเลยว่า คุณที่ฟังคลิปเนี้ยแสดงว่าคุณเป็นคนที่ไม่ได้ชอบทำอะไรอย่างเดียว แล้วก็ไม่ได้นิ่งเฉยแน่นอน ชอบทำอะไรที่แบบ หยิบจับนู่นนี่นั่น ค่อนข้างที่จะ multitasking นะคะ ซึ่งแบบมันหมายความว่า เออ ชอบทำหลายๆอย่าง อืม อันนี้เป็นพลังงานที่ชัดมา มากๆเลย แล้วก็เป็นคนที่พูดเก่ง คารมดี อือฮึ รวมไปถึง อีกอย่างหนึ่งคนที่มีราศีดังต่อไปนี้จะเป็นคลิปของคุณ แต่ถ้าไม่ใช่หรือแบบไม่ได้ตรงกับสิ่งที่แม่หมอบอกไปก่อนหน้าเนี่ย ก็คือเลื่อนผ่านได้เลยนะ ซึ่งราศีเนี่ยจะมีพิจิก มังกร กุม นะ แล้วก็มีนนะ แล้วก็กรกฎนะคะ แล้วก็ราศีธนู คนที่เกิดวันที่ลงท้ายด้วยเลขหนึ่งเลขสี่เลขสามเลขห้านะ คนที่เกิดวันอาทิตย์จันทร์พุธนะคะ คนที่เกิดวัน ศุกร์แล้วก็เสาร์ด้วยนะ แล้วก็จะบอกว่าช่วงเนี้ยคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะทำอะไรแล้วแบบ เออ มัน มันดูดี เหมือนสามารถมองออกไปถึงอนาคตไกลๆได้ เออ หยิบจับอะไรก็ค่อนข้างที่จะเป็นเงินเป็นทอง แต่ว่า มันหมายความว่าในช่วงที่ทำระหว่างเนี้ย เออ มันอาจจะไม่ได้พุ่งแบบพุ่งขนาดนั้น แต่ว่าค่อนข้างที่จะเป็นคนที่คิดอะไรก็ไอเดียก็ค่อนข้างแล่นนะ เออ แต่ว่าอยากจะแนะนำสิ่งหนึ่งคือ สิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่มีทั้งพระอาทิตย์ทั้งดวง ทั้งดวงจันทร์ ซึ่งคุณคนเนี้ยเป็นคนที่มีพลังงานสองสิ่งเหล่านั้นอยู่ เช่นแบบตอนกลางคืนเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีอะไรให้ทำเยอะ คุณจะเป็นคนที่หัวแล่นมากๆ เช่นอ่านหนังสือก็อ่านหนังสือแล่นมาก หรือวางแผนธุรกิจหรือคิดจะทำอะไรอะ ช่วงกลางคืนจะเป็นช่วงที่สามารถทำได้ดี ซึ่งในการช่วงกลางวันเนี่ยจะเป็นช่วงที่ลงมือทำ แต่ทีเนี้ยถ้าหากเป็นแบบช่วงที่คุณไม่มีอะไรให้ทำเลย แบบค่อนข้างว่าง คุณก็จะค่อนข้างจะคิดฟุ้งซ่าน คิดเพ้อเจ้อ คิดไปเรื่อยนะ เออ ทีเนี้ยอยากจะบอกว่ามีสิ่งเนี้ยที่จะช่วยให้ทุกอย่างอ่ะมันราบรื่น เหมือนตอนเนี้ยดวงของคุณอ่ะค่อนข้างพุ่งแล้วนะ ยิ่งช่วงเดือนเนี้ยดวง เอ่อ ที่เป็นช่วงเดือนพฤศจิกายน ยาวไปจนถึงสิ้นปีเนี่ย คือดวงเปิดมากๆ ดังนั้นแล้วแม่หมอแนะนำสิ่งนี้ อันนี้จะสามารถไปห้อยไว้ที่บ้านก็ได้คือดูนะว่ามีทั้งแบบพระอาทิตย์แล้วก็ดวงดวงจันทร์ที่มีสองพลังงานเลยในคนคนเดียวกัน ซึ่งไม่สามารถที่จะหาได้ง่ายๆจากแบบทุกคนนะ เพราะส่วนใหญ่อะถ้ามีพลังงานของดวงจันทร์ก็คือดวงจันทร์อย่างเดียว พระอาทิตย์ก็พระอาทิตย์อย่างเดียว แต่คุณเป็นคนนั้นที่มีทั้งสองพลังงาน ดังนั้นก็เลยอยากจะแนะนำว่าตอนนี้ทำอะไรเป็นช่วงขาขึ้นใช่ไหม ให้เป็นช่วงที่หยิบหรือตักตวงสิ่งที่ควรจะได้รับไว้ให้ได้มากที่สุด เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยมันอาจจะพลาดโอกาสไปได้แล้วนะ เออ อันนี้ก็คือแนะนำอยู่ที่ตะกร้าได้เลยนะ หรือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่จะอยากดูดวงส่วนตัวหรืออยากอ่านไพ่ได้แบบแม่หมอเนี่ยก็สามารถทักมาที่บ้านเขียวได้เลยนะคะ อันนี้ก็นี่แนะนำเลย เพราะว่าไพ่ขึ้นมาว่าเนี่ย จังหวะเนี้ยแหละเป็นโอกาสที่ดีแหละ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรเนี่ย คือถ้าไม่อยากมีอุปสรรคเลยนะ แนะนำเลย จังหวะนี้เลยคือดีที่สุด เป็นช่วงของการตักตวงมากๆแล้วนะคะ